นะครับ นี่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 อ่ะจับดูสิ
อาม อาม ไหนข้าวหนู มันคืออะไรมั่ง อธิบายจีมามา
มันคือซุปมันฝรั่งใส่มันม่วงครับ และก็มีปลาแซลมอนด้วยครับ ใส่หลายอย่างเลยครับ
เอ้ย ฝั่งนี้ หน้าสว่างจังเลย หน้ามืดเหมือนกัน
เราใช้คาร์โบไฮเดรตจากมันฝรั่งแทนข้าวครับ
ไหนลองช้อนหนึ่งจับช้อนกินเองดูไหมครับ พี่แดเนียล จับช้อนกินเองหน่อย
ไหนน้องจับช้อนกินเองสิลูกมาให้น้องจับ มาให้น้องจับอ่ะมามัม ไปละนี่แหละ น้องไม่จับเลยลูกเหรอ มามัมมามัม อ้ำ